ช็อกทั้งวงการค่ะวาดิมเปิดตัวแฟนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแม้เรียกได้ว่าจากกรณีของไมค์พิรัตน์และทางด้านของสาวซาร่าเรื่องลูกที่เกิดดราม่าแม้เรียกได้ว่าในช่วงนั้นเกิดดราม่าแบบหนักหน่วงกันเลยทีเดียว อีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองอย่างมากนั่นก็คือ คุณพ่อคนใหม่ของเด็กในท้องซาร่านั่นก็คือวาดิมนั่นเองค่ะทำให้หลายคนนั้นจับตามองเป็นอย่างมากว่าทางด้านของวาดิมที่เป็นแฟนใหม่ซาร่านั้นจะออกมาพูดยังไงหลังจากที่กรณีไมค์พิรัตน์นั้นขอคืนลูกคนแรก แต่นั่นแหละค่ะไม่เป็นผลทางด้านของวาดิมออกมาประกาศชัดว่าอย่าขาดกันกับทางด้านของซาร่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ล่าสุดนี้ทำให้หลายคนตกอกตกใจอย่างมากค่ะ เพราะว่าทางด้านของวาดิมออกมาเปิดเผยเป็นชมหน้าแฟนคนใหม่สวยแซ่บมากจนแฟนคลับแอบแซวงานนี้ซาร่าจะว่ายังไงเชื่อว่าหลายคนติดตามประเด็นของหนุ่มนายแบบหน้าละอ่อนคนนี้วาดิมอดีตแฟนหนุ่มของสาวซาร่าคาซิงกินีที่เป็นพ่อของน้องเอมิลี่ค่ะแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกลากันไปสาวซาร่าเองก็พร้อมจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลบุตรทั้งสองคนเอง ซึ่งตัววาดิมเองหลังจากจบประเด็นดราม่าก็กลับไปใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาเอง แถมล่าสุดเปิดตัวแฟนใหม่สวยมาก ได้มีการโพสต์ภาพโดยสาวคนนี้ชื่อว่าเรนนี่แฟนคลับหลายคนต่างยินดี พร้อมชมว่าสาวคนนี้นั้นสวยมากๆค่ะแม้เรียกได้ว่างานนี้จะสวยขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ